สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ จากที่ป้าทำคลิปยาวคลิปที่แล้วอะค่ะ ให้ปุ๋ยพรวนดินกับต้นไม้ในบ้านแล้วบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ให้พูดจากันนะ อย่าด่วนตายไปซะก่อนอะ คำพูดของป้าประกาศสิทธิ์ดีจริงดีจริงๆค่ะ ปรากฏว่าเจ้าโรสแมรี่ของป้า ต้นที่เป็นต้นแม่ค่ะ ตายสนิทเลยอะ ดูสิคะต้นเนี้ย ตายแบบเอาไม่อยู่เลยอะค่ะ ป้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะโทษปุ๋ยวันนั้น เพราะป้าใส่ยูเรียลงไปต้นละนิดละหน่อย แต่หลังจากนั้นน่ะ ฝนถล่มลงมาค่ะ ติดต่อกันหลายวันน่ะ มาตอนค่ำอ่ะ ป้าก็ไม่กล้าที่จะลงมาเก็บกระถางให้เข้าไปในที่ร่มอะนะคะ ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ นี่มะเขืองามใช่ ป้าแยกโรสแมรี่ออกไปแล้ว อันนี้ป้าเศร้ามาตั้งหลายวันนะ แต่วันนี้ป้าทำใจได้ทุกอย่างเป็นอนิจจังค่ะ ไอ้ที่งามๆก็มีนะ ก็มาดูมะเขือพวงอ่ะ ใครๆที่ปลูกบ่อยๆก็อาจจะบอกว่าเรื่องธรรมดา แต่ป้าตื่นเต้นอ่ะ เพราะปลูกไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้ก็มะเขือเทศ แต่ที่สำคัญคือเจ้าขมิ้นค่ะ เริ่ม ใบเหี่ยวเชียวอะ ป้าก็ตกใจนะ นึกว่าเขาจะตามโรสแมรี่ไป แต่ไปค้นคว้าจากผู้เชี่ยวชาญการปลูกขมิ้นน่ะ ปลูกขมิ้นขายเป็นไร่ๆอ่ะ บอกว่าเขาไม่ตายค่ะ เป็นช่วงฤดูซึ่งเขาจะ ทิ้งใบ ใบจะเหี่ยวแห้ง ให้เรารีบ เก็บขุดขึ้นมาใช้งานนะคะ ป้าก็จะขุดไปแจกเพื่อนฝูงอะค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้น นางคุ้มนางกวักเนี่ยนะคะ จำชื่อไม่ได้ละ แล้วนี่ก็เป็นพริก ใบด่างใบจุดเนี่ย ป้าก็ฉีดน้ำส้มสายชูแรงเกินไปค่ะ แต่ดีนะดอกเขาไม่ร่วง อันนี้ป้าเพาะพริกไว้เป็นพริกกระดิ่งอะค่ะ อันนี้เป็นความเศร้าอีกอันหนึ่ง ผักชีตายเกลี้ยงเลยอะ ทั้งๆที่ขึ้นมาเกือบคืบแล้วนะคะ นี่ป้าก็แยกพริก เรียกว่าไงนะ พริกที่เป็นกระดิ่งอะ แดงส้มเขียวอะค่ะ คาดว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ เนี่ยบางที เราตั้งใจเกินไปอะ เช่นต้นโรสแมรี่เนี่ยเขาก็ตาย นี่มะลิป้ามาปักชำไว้ มะลิซ้อนดอกเท่ากับกุหลาบย่อมๆเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็ผักเคล โดนน้ำฝนน่ะนะคะ ตายไปหลายต้นน่ะ แต่ที่อยู่ป้าทำใจแล้วล่ะ รอดสัก10ต้น ป้าก็พอใช้แล้วค่ะ สงสารเกษตรกรเนอะป้าก็สงสัยจังเลยอ่ะคนที่ปลูกผักชีเป็นไร่ๆอ่ะเขาทำยังไงกัน นี่ผักเคลต้นที่แข็งแรงค่ะ ผักชีใบเลื่อยยังอยู่นะ คุณนายตื่นสายออกดอกสวยเชียวค่ะ ป้ายังหามุมที่จะเอาเขาลงดินไม่ได้นะ ก็อยู่ในกระถางไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายอ่ะ กุ้ยช่ายที่คนให้ต้นป้ามานะงามใช่แต่ ที่ป้าเพาะเองอ่ะโดนฝนเหมือนกันค่ะ เกือบหมดแน่ ต้นเล็กพอๆกับไม้จิ้มฟันนะ แต่ยังอยู่ไว้ดูหน้า ไม่ถึง20ต้นมั้ง อันนี้ดอกราชาวดีค่ะ เคยโดนลมนะ พัดล้มไปทั้งกระถางเลยอ่ะ ป้าก็มาดูแลใหม่ เขาออกดอกละ อันนี้ก็เป็นพวงครามค่ะ สุกๆดิบๆค่ะ